OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิว Nuno Mendes นะครับผม Nuno Mendes ของโปรตุเกสเล่นดีจริง เล่นดีจริง แล้ว overall น่าจะเยอะสุดแล้วนะเวอร์ชันนี้น่าจะดีที่สุดนะแต่ยังไม่ได้เทียบค่าพลังนะ ยังไม่ได้เทียบเล่นก่อนแล้วกันเป็นเท้าซ้าย 22 ปี โอ้โห ดาวรุ่งพุ่งกระฉูดนะแบ็กจอมบุกนะเกมรุก 80 ball control 81 เลี้ยงบอล 85 และบอลกับตัว 79 ส่งสั้น 79 เปิดบอล 83 จบสกอร์ 72 นะถ้าพูดถึงเรื่องการจ่ายการจบสกอร์ก็จะเป็นการเปิดบอลที่เด่นที่สุดนะเปิดบอลเด่นสุดนะฮะความโค้ง 72 มีเกมรับ 80 Tackling 82 Aggression 80 Engagement 82 speed 95 speed ต้น 95 ความเร็วยังโอเคยังดีมากนะฮะแล้วกันยิง 88 กระโดด 74 แข็งแกร่ง 82 balance 83 stamina 94 โอ้โห แม่งหลากหลายจัด หลากหลายจัดนะฮะโอเคนะฮะ skill มี sole control ยิงไกลแทงบอลทะลุช่องเปิดบอลริมเส้นนะมีทุ่มไกลตามประกบตัดบอล blocker สไลด์ เล่นในเกมที่กดดันได้ ค่อนข้างจะดีนะฮะ Nuno Mendes โอเค ไป ลงสนามกันดีกว่านะแบ็กซ้ายถ้าจะเปิดริมเส้นเหรอ หาตัวโหม่งว่ะ หาตัวโหม่งเจียมๆว่ะ แต่บาติสตูต้าโหม่งได้ตัวโหม่งเหรอโอ้โหหาก่อน ตัวโหม่งเหรอ มีปะวะ ตอเรสโหม่งได้ เอาลงมา ตอเรสโหม่งได้ ตัวที่มี skill เหรอ ตอเรสเหรอ โอเค ตอเรสโหม่งได้นะนี่ไงนูนเยส ดาวินนูนเยสแทนตอเรสเลย โอเค สำรองเผื่อไว้ เผื่อมันทีเด็ดนะ เผื่อมันทีเด็ด เพราะว่ามันเปิดริมเส้นค่อนข้างน่าจะโอเคนะ เล่นไปก่อน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ โอเค ลงสนามนะครับผมไปฮะ โอเค เกมแรกสำหรับ Nuno Mendes นะครับจะเล่นดีเหมือนชีวิตจริงไหมแต่ต้องบอกว่าในเกมกับชีวิตจริงเนี่ย บางตัวมันค่อนข้างต่างกันนะ ในชีวิตจริงเก่ง แต่ในเกมเล่นยากนะ บางตัวในชีวิตจริงไม่เก่ง แต่ในเกมเล่นง่าย ก็มีกันหลายคนนะ Nuno Mendes อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น นะฮะ มันเติมแล้วครับผมเติมมาแล้วความเร็วมีแทงทะลุช่องอุ้ยสวยอยู่นะแต่ไม่ทัน นูโน่เมนเดสฮะมีคนวิ่งว่ะและเป็นบีย่า ปาดเข้าในไม่ถึง พอได้อยู่เรื่องการจ่ายกันอะไรเงี้ยพอได้อยู่นะ มาที่นูโน่เมนเดสนะฝากเข้ากลาง รอเติมเหลี่ยมนี้ เปิดให้บาติส ยังไม่ถึง นูโน่อยู่ฝั่งนี้แน่ๆเหลี่ยมนี้ขอแม่นแม่นขอแม่นแม่น <laughs> ยังไม่ได้ แหมหรือว่าต้องเอานุนเยสเข้ามาวะ นะแหมยังไม่ได้ว่ะแต่โอกาสเยอะว่ะนะมันเติมสูงอยู่แล้วสำหรับสไตล์นี้เติมสูงความเร็วจัดเปิดบอลค่อนข้างจะดีแต่ยังหม่งเข้าประตูไม่ได้นะแต่โอ้โหโอกาสเปิดมาเรื่อยๆนะฮะ มาที่นูโน่มันเดสนะไปก่อน เร็วกว่าจูดแน่ๆ เร็วกว่าจูดแน่ๆแต่จังหวะครองบอลโอเคพลิกมาสวย นูโน่มันเดสเอ้าเดี๋ยวจ่ายใครวะน่ะเอ้ย ไปฝั่งนู้นได้ยังไง เมนเดสนะฝากแล้วแทงโอ้โหหลุด แล้วหลอดม่วง ยังครับผม ยังไงมาเรื่อยๆเลยว่ะขึ้นเกมรุกค่อนข้างโหด นะขึ้นเกมรุกค่อนข้างโหดโอกาสเปิดมาเรื่อยๆฮะ เปิดมุมครับผมเปิดเข้าไปเลยแล้วกัน เปิดเข้าไปเลยแล้วกัน อินิสต้าฮะเมนเดสไม่เติมสูงจริงเติมไวมากนะด้วยความเร็วที่มันเยอะนะมันเติมไวแต่มันลงไม่ทันลูกนี้ เสียบอลแล้วเจอสวนกลับลงไม่ทันแต่ปั๊มมาได้ โอเคนูโน่เมนเดสนะฝาก คืนไป ยาวๆตรงกลางแต่ไม่แม่นว่ะลูกนี้ ไม่แม่นนะไม่แม่นน้ำหนักดีนะแต่จังหวะจ่ายยังไม่แม่นคาตาฮะพลิกมาได้นูโน่ ไป กลาง ได้ยก ยังครับผมยังฮะนูโน่มงดามง มาที่อิเนสตานูโน่เมนเดส ไปเปิดไม่สวยว่ะ เปิดริมเส้นไม่สวยเท่าไหร่ว่ะ ก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างว่ะแต่เรื่องความเร็วนี่จัดความเร็วจัดเลยเติมสูงเติมสุดอะ เกมรุกคือเดือดมากนะเติมอย่างนี้ โอเค จบเกมครึ่งแรกนะครับผมไอ้เติมสุดอยู่แล้วเติมสุดเติมไวแต่ลงไม่ทันปกติของสไตล์นี้ เป็นเรื่องปกติของสไตล์นี้คือเติมสุดเติมไวแต่ลงไม่ทันนี่ปกติไม่มีอะไรนะแต่เปิดริมเส้นกะว่าจะเอามาเน้นๆในการเปิดริมเส้นแต่ก็ยังไม่ได้ดีมาก นะแม่ แต่โดยรวมโอเคนะความเร็วการเติมกันอะไรเงี้ยมันไปได้ค่อนข้างไวอะนะเห็นไหมเวลาเสียบอลมันจะลงไม่ทันอันนี้ปกติของสไตล์นี้อยู่แล้ว มาที่นูโน่ฮะ ยาวๆมาที่ Nuno Mendes ไปก่อนไปก่อนบีย่าวิ่งไปครับผมจ่ายสวยลูกนี้ บีย่าเติมมาดี นูเน่ดักส้นแล้วเปิดเข้าในบาติสได้ขึ้นแต่ยังไม่ถึง ต้องนุนเยสลงมาว่ะ นะ เอาสายหม่งลงมาว่ะ เนสตาฮะรอ Nuno Mendes เปิดเข้ามาเป็นนูนเยสเอาแล้วนี่ไง นี่ไงมันต้องเอาสายหม่งลงมานะครับผมนุนเยสเสียบเต็มหัวลงดินนะฮะมาว่ะ เอาแล้วฮะ คือเปิดดีถ้าคนหม่งไม่ดีมันก็ไม่เข้าไงนะฮะมันต้องเอาตัวหม่งดีๆว่ะคาวานี่หน้าเล่ขึ้นมาทันทีฮะ เพราะว่า ถ้ายืนคู่นุนเยสไม่อยากจะคิดเลยว่ะสายเปิดริมเส้นใครก็ได้เลยว่ะ นะฮะโอเคมาว่ะมาว่ะหมายซิไปหนึ่งสำหรับการเปิดริมเส้นสวยๆได้แล้วได้แล้ว หลังจากพยายามกับบาติสตูต้ามานานนะ มาที่โอ้ยรอบนี้ไม่เติมว่ะครึ่งหลังมาไม่เติมว่ะ นะแต่ไปได้โอ้โหเร็วโอ้โหโอ้โหแหวกโอ้โห บ้าเกินแต่เปิดอาจจะไม่สวยโอ้โหโอ้โหมันไวเกินว่ะ กองหลังเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่เลย โอ้โหวิ่งตั้งแต่ครึ่งสนามอ่ะ โอ้แหวกสอง แต่เปิดติดบล็อกแล้วไม่ได้เปิดมุมโอ้โหแต่ไวมาก ไวมากนะแมนเดส เทนูโน่ฮะนูโน่ กลับก่อนแล้วกัน กลับก่อนแล้วกันรอมันเติมมันก็ไม่เติม นะยาวๆสาทิ้งโอเค โอเค เห็นเพื่อนอยู่นี่ ทุ่มไกลสวยแม่นด้วยนะ นูโน่เกมนี้ครึ่งหลังมาไม่เติมเลยว่ะ ครึ่งหลังไม่เติมเลยว่ะไปยังเติมไปยังไม่ค่อยเติมนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วเหลี่ยมนี้ ไม่ออกแล้วได้เปิดนูนเจ็ดเรียบร้อยโอ้โหไม่เข้า นิดเดียว นะฮะ มาเรื่อยๆนะฮะ มาเรื่อยๆพอมีนุนเยสเข้ามาปุ๊บสายเปิดริมเส้นมันจะได้เปรียบขึ้นมาทันทีเพราะมันมี skill เทพโอเค จบเกมแรกโอ้โห เปิดริมเส้นอยู่นานนะบาติสตูต้าไม่ยิงพอนุนเยสลงมาปุ๊บโอ้โหแตกต่างว่ะแตกต่างสำหรับ กองหน้าสายโหม่งกับกองหน้าที่กึ่งๆอ่ะนะแบบได้ทั้งยิงได้ทั้งโหม่งต่างนะต่างนะถ้าเป็นตัวมี skill โหม่งสายโหม่งจริงๆเนี่ยแม่งดีมาก ทำได้ดีมาก นะโอ้โห อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ ได้ไป 6.5 เปิด assist สวยๆให้นุนเยส แต่เกมนี้เล่นดีหลายคนว่ะ เกมนี้เล่นดีหลายคนว่ะแม่งคะแนนอยู่7หมดเลยอ่ะ7 7 7 7 7หมดเลย นะฮะโอเค เกมแรกสวยๆไฮไลท์ดิ คือเกมนี้ยิงกันเยอะ เกมนี้ยิงกันเยอะ นะ ยิงกันเยอะยิงกันเยอะ ไหนวะ น่าจะเป็นลูกท้ายๆเลยแหละ น่าจะเป็นลูกท้ายๆสำหรับดาวินนุนเยสที่โมงเข้าไป นะ นูโน่เมนเดสเป็นคนจ่าย อันนี้ไม่ใช่ ลูกนี้ไหม เหมือนจะไม่ใช่นะอันนี้มามูสนี่ นะ น่าจะเป็นลูกนี้นะ ไปแล้วเข้าซ้ายโมงอย่างนี้นะครับผมโอ้โห นุนเยสนะ ปรับหลอดม่วง นะแล้วก็เสียบลงดิน โอเคเกมแรกผ่านไปนะครับผมก็มีทีเด็ดนะมันเดสความเร็วจัดเปิดริมเส้นได้และหลายอย่างโอเคโดยรวมโอเคมาก นะครับผมโอเคไปต่อเกมที่2นะครับผมไปฮะ โอเค เกมที่2นะเกมแรกโอเคเลยนะโอเคเลยนะครับผมแต่ต้องหาตัวหม่งดีๆนะถ้าจะเปิดริมเส้นนะถ้าเปิดดีแล้วตัวหม่งไม่ดีมันก็ไม่เข้ามันก็ไม่ได้อะไร นะต้องหาตัวหม่งดีๆว่ะอย่างเช่นนูนเยส มันมาเลยว่ะ นะโอเค มันเดสนะสั้นๆ โอ้โหเจอดัก มาที่เคลื่อนร้ายฮะนูโน่ไป ฝากเข้ากลางเข้าในบาติสยกออกมาลงสวยไหม อาจจะนิดหน่อยว่ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ออกข้างแล้วให้ ดาวินโอ้โหมันลึกไปหน่อย แม่เกมนี้ทำมาสวยแต่บอลจังหวะบอลลงมันอาจจะแบบ ยังไม่ smooth นะหรือคนเปิดอาจจะยังไม่ได้แม่นมากนะแต่โอเคได้เปิดได้จบแต่ไม่เข้านะ นูโน่โอ้ยดักสบายลูกอย่างนี้ นะครับผมบาติสตูต้าฮะไป รอแล้วแทงอุ้ยไม่หลุด นะฮะ ทีเนสตาไปฮะอิเนสตานูโน่ฝั่งนี้ ดานิโลว่ะเนสตาฮะ ไปให้นูโน่เมนเดสทันไหมทันโอ้แล้วหลุดเป็นทุ่งปาดไปดีโอ้โหช้าไปนิดหน่อย หลังมันลงมาทันไม่งั้นหลุดเป็นทุ่งเลยเมื่อกี้ ยิงมาติดนูโน่ฮะ นูโน่เมนเดส ไป ฝาก ยังไม่ได้เกมนี้ค่อนข้างตึง ค่อนข้างตึง นูโน่ฮะไป ความเร็วมี ฝากตรงกลางบาติสตูต้ารอครับผม รอนูโน่ แต่มันดักอยู่แล้วว่ะเหมือนมันรู้อะ เหมือนมันรู้อะเกมนี้ตึงครับผมนะเจาะกันยังไม่ค่อยจะเข้า ก็น่าจะจบแล้วครึ่งแรกนะครับผมไม่มีอะไรมีจังหวะเปิดหนึ่งครั้งสวยๆแต่ ก็ยังไม่ได้นะเกมนี้บอลอยู่ตรงกลางซะส่วนใหญ่สวนกันไปสวนกันมานะครับผมสวนไปสวนมาโอกาสยิงศูนย์วะ ต่อเกมครึ่งหลังนะครับผมต่อเกมครึ่งหลังไปฮะ โอเค ครึ่งหลังครึ่งหลังครึ่งหลัง เริ่ม นะฮะ เริ่มโอกาสก็ยังมีเรื่อยๆนะ ยังมีมาเรื่อยๆกูก็เซฟเอ้าหลุดมาได้ยังไง นะกูก็เซฟกันกระจายเหมือนกันนะฝั่งผมเนี่ย มาที่นูโน่ฮะเติมมาแล้ว เติมมาแล้วไปแล้วด้วยโอ้โหเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้นุนเยสอยู่ไหนนุนเยสเขาเปิดเบาๆแล้วขึ้นโอ้ยไม่ได้ เน้นๆแล้วนะ ผมเน้นแล้วนะทัน คืนแล้วยิงโอ้โหไม่เข้าอีกอะไรวะเนี่ยโอ้โหดีทุกอย่างตั้งแต่เปิดแล้วดีตั้งแต่จังหวะเปิดจังหวะซ้ำจังหวะโอ้โหไม่เข้า นุนเยส บทจะดีก็ดีเหลือเกิน โอ้โหยังไม่ได้ฮะ เนสตาเอ้ยส่งให้ใครวะ โอ้โหผมกดไม่ติดหรอวะ เนี่ยมั่วแล้วเนี่ย นะนูโน่ฮะ จังหวะแรกกดไม่ติดเหรอ นูโน่ ทุ่มมาฝั่งนี้ก่อน <coughs> ยาวๆฮะนูโน่เมนเดสเอาถึงนึกว่าไม่ถึง <laughs> นะก็เลยกดจ่ายไปแหมนูโน่ฮะอิเนสตาไปแล้วทันไว พลิกวนก่อน วนก่อน วนรอบหนึ่งสองรอบสามรอบไปได้ ไปได้ได้เปิดไหมโอ้โห มันก็เข่งของมันอยู่นะมันก็เข่งนะมันไปได้แต่มันสุดริมเส้นก่อนโอ้โห เมนเดสเอาว่ะโอเคโดยรวมหลายๆอย่างค่อนข้างดีมาก มาที่นูโน่ฮะมาช่วยเกมรับโอ้โหเหลี่ยมนี้เจอวิ่งแสงโอ้โหมึงยิงท่ายากใส่กูเลยโอ้ฮาเลน โอ้โหยิงอย่างนี้นะครับผมกระโดดยิงของจริง โดนว่ะ มาที่นูโน่ฮะ เข้ากลางไปได้อีกแล้วไปได้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว นูนเยสมึงเติมสวยๆหน่อย stamina หมด แล้วไม่เติมแล้วว่ะ นะ stamina หมดว่ะ โอเค จบเกมที่2โอ้โหแล้วมาโดนช่วงท้าย โอกาสที่จะได้ประตูขึ้นนำเนี่ยมีหลายจังหวะ นะมีหลายจังหวะแต่ไม่ได้จังหวะโหม่งนูนเยสจังหวะยิงของนูนเยส แต่โกเซฟกระจุยอยู่นะเกมเนี้ย นะแมนเดสได้ไป5คือเกมนี้ไม่ค่อยมีผลงาน นะไม่ค่อยมีผลกับจังหวะเปิดก็ ทำไมนูนเยสเกมนี้มันต่างจากเกมแรกวะ หรือว่าต้องเป็นสำรองวะ ก็ไม่แน่ต่อเกม3นะครับผมไปฮะ โอเค เกม3นะเกม3เกมแรกโอเคมี assist เกมนี้ feel การเล่นเหมือนเกมแรกนั่นแหละคล้ายๆกันได้เติมได้บุก แต่กองหน้ามันโหม่งไม่เข้าเกมนี้ นะโอกาสมันมีแต่โหม่งไม่เข้าถ้าโหม่งเข้าเรตติ้งมันก็จะสูง นะฮะเหมือนเกมแรกได้ assist 1ครั้งมันก็ขึ้นแล้วนะครับผมแต่เกม2มันไม่มีว่ะ มาลุยต่อนูนเยสไม่ทำงาน เกม2นูนเยสไม่ทำงานอิเนสตาฮะ มาให้นูโน่เมนเดสเปิดให้ใครก็ไม่รู้ว่ะ ใครวะนะอิเนสตาอีกทีนูโน่ เปิดอีกทีก็ยังติดบล็อกอยู่เอาไม่ออกออกแล้วนะครับผมโอเค พอไม่ได้เอานูนเยสลงเนี่ยโอกาสเปิดแม่งมาเรื่อยๆเลยว่ะ มาเรื่อยๆเลยพอนูนเยสลงโอกาสเปิดยากมาก นะเปิดมุมมาผมน่าจะได้นะ รู้อย่างนี้บุยเตนคนดีคนเดิมโอ้ยไม่ใช่ว่ะยาวโอ้โหยาวไปถึงบีย่าว่ะ ยาวถึงบีย่าเลยว่ะนะฮะ ที่นูโน่ฮะไปก่อน ไปก่อนเลี้ยงไปก่อน เลี้ยงไปก่อนความเร็วมี เลี้ยงไปตรงๆ แล้วจ่ายสวยสวย <laughs> ไปไม่ได้แต่มันเร็วมากเลยนะนูโน่อะมันเร็วบวกแข็งนะมันเลี้ยงตรงๆได้แบบสบายๆอ่ะ นะค่อนข้างโอเคอยู่ นูโน่ฮะคืนไม่ถึงที่บิย่า ฝั่งนี้ก่อนแล้วให้นูโน่ยาวๆไปได้เร็วกว่าฟันได้แต่ต้องฉีกสวย สวยสวย เปิดเบาๆให้โอ้โห ไม่สวยว่ะ นะจังหวะจ่ายไม่สวยแต่จังหวะเลี้ยงมาดีมากฉีกฟันได้แล้วหลุดเลยเพราะมันเร็วกว่าฟันได้เยอะ นะไปฮะนูโน่ดาบิดบิย่าเข้ากลางก่อนแล้วกัน มาบิย่า มานูโน่เมนเดสมีบาติสตูตา จังหวะอย่างเงี้ยผมว่านูนเยสทำได้ดีกว่าจังหวะขึ้นโมงแต่บาติสมัน กึ่งๆว่ะกึ่งๆมันได้แหละแต่มันกึ่งๆมันไม่ได้ดีมาก นะ นูโน่ ไปไม่ได้แล้วว่ะ ไปไม่ได้แล้วว่ะเหลี่ยมนี้นูโน่กินแต่ก็ออกไปแล้ว แม่มาเจอสองลูกรวด นะคือเกมนี้เล่นดีมันเล่นดีนะแต่แม่ ต้องหาตัวโหม่งดีๆว่ะโอกาสมันมาเรื่อยๆนะ ฮะเดี๋ยวครึ่งหลังต้องเป็นนูนเยสว่ะ ต้องเป็นนูนเยสจริงๆว่ะ บาติสขึ้นโหม่งไม่ไหว นะคือมันโหม่งได้แต่มันสู้นูนเยสไม่ได้ นะโอเค ทีเนสตาฮะนูโน่เติมแล้ว เบนไว้เหรอเบนไว้ เปิดเข้ามานูนเยสโอ้โหได้ขึ้นแต่ก็ไม่ได้ยิงอยู่ดี นะ มาทีเนสตาฮะ เมนเดสไปแล้วโอ้ยไม่ทันโอ้โห ไม่ทันว่ะ นะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่แล้วก็ไม่ทันอีกแล้วปั๊มสวยได้ไหมได้ มา น่าจะล้ำหน้า โอ้โห โอ้โห ยิงกันเยอะยิงกันไปยิงกันมานะแต่สู้ฝั่งเขาไม่ได้ว่ะ <laughs> สู้ไม่ได้จริงๆต้องบอกว่าสู้ไม่ได้เลยอ่ะนะสู้ไม่ได้เลยว่ะ จะพึ่งแค่ Nuno Mendes มันก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแบบไม่ได้ดีแบบที่จะแบบเปิดริมเส้นลงหัวตลอดไงแต่โดยรวมมันดีมากเรื่องการเลี้ยงบอลความเร็วอย่างเงี้ยมันทำได้ดีมากนะถ้าจะพลาดก็แค่การจ่ายบอลอาจจะไม่ได้แม่นมากแค่นั้นเอง ที่เนสตาฮะรอนูโน่ไปแล้วไปแล้ว คืนก่อนไปไม่ไหว ดูจากทรงแล้วไปไม่ไหว นูโน่ฮะมีคนเติมสวยเคลนไรปาดมายิงโอ้โหโก super save ใครมาหน้าโอ้โห ควรจะได้มากลูกเนี้ยดีทุกอย่างตั้งแต่ Nuno Mendes มาโอ้โห สุดๆว่ะ สุดๆว่ะ นะฮะโอ้โหฝั่งตรงข้ามเขาก็เต็มที่อ่ะ โอ้โห ดาบิด บิกตอร์บาย่า โอ้โหเซฟจังวะ นะฮะโอ้โหเนสตาหมดเปลี่ยนตัวก่อน เปิดมุมมา เปิดมุมเปิดมุม ไปสวยอยู่นะ สวยอยู่นะโอ้โหไม่เข้าอีกแล้ว ยังไม่ได้ โอ้โหโกก็เซฟนะบิกตอร์บาย่าบิกตอร์บาย่ามันเซฟอยู่แล้วว่ะเอาจริง ฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ เฮ้ย ก็ลูกนี้คือต้องเป็นความผิดโกเลยนะเนี่ย เฮ้ยโดนยิงแบบ โอ้โหดิโอโก้คอสตา ก็ยังมีลูกเหวอเบอแบบ งงๆอ่ะดูนะ พอไม่ได้กดนะมันออกมาเองแล้วมันเพื่อ <laughs> ออกมาไม่เจอบอล โอ้โห อันนี้คือโอ้โหไปผ่านว่ะดิโอโก้คอสตาไม่ผ่านจริงๆว่ะ นะมีจังหวะเหวอแบบเสียประตูเลยอ่ะเหวอแบบเสียประตูอย่างเงี้ยมันไม่ไหวว่ะ นะฮะ มาเทดูโน่วะไปโอ้โหดิโอโก้คอสตา เหวออย่างงี้ไม่ไหว นะฮะโอ้โหคือมันเซฟดีนะแต่ จังหวะเหวออย่างงี้คือแบบโอ้โหรับไม่ได้เลยว่ะออกมาเหมือนให้เขายิงฟรีเลยอ่ะ นะโอ้โหโอเค นะ Nuno Mendes เกมนี้ก็ถือว่า feel 3เกมคือ feel คล้ายๆกัน feel คล้ายๆกันเติมเกมความเร็วคือสุด นะความเร็วคือสุดเติมเกมคือสุดยอด นะฮะแต่จังหวะจ่ายอาจจะยังไม่ได้แม่นมากว่ะ จังหวะจ่ายจังหวะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ได้แม่นมากแต่โดยรวมมันก็โอเคเรื่องความเร็วเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะโดยรวมโอเค เกมนี้ได้ไป 5โอ้โหแต่ดิโอโก้คอสตาลูกนั้นคืออะไรวะ เป็นลูกที่แบบเชี่ย ส่วนมากกูโอ้โหคือมันวิ่งออกมาตอนแรกคิดว่าเอามาตัดบอลได้แน่ๆแต่ไม่ทัน เฮ้ย คือไม่ชัวร์อย่าออก และผมไม่ได้บังคับนะมันออกมาเองว่ะ คือจังหวะลูกเซฟอ่ะดีทุกอย่างเลยปัดเซฟโดดเซฟอะไรเงี้ยดีดีโดยรวมคือโอเคอ่ะ มาเสียลูกนี้ลูกเดียวเลย โอ้โหออกมาไม่เจอบอลเหมือนเขายิงฟรี โหกูท้อเลยนะครับผม ท้อเลยอ่ะโอ้โห โอเค ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ Nuno Mendes นะดีทุกอย่างนะผมว่าโดยรวมดีแต่เปิดอาจจะยังไม่ได้แม่นว่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าจังหวะอย่างเงี้ยมันยังไงมันก็ต้องเปิดจากริมเส้นนะด้วยการส่งสั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดีบ้าง แต่เปิดอาจจะยังไม่ได้ลงหัวมากนะเปิดอาจจะยังไม่ได้ลงหัวมาก นะแต่เรื่องความเร็วอะไรอย่างเงี้ยมันไปสุดถึงริมเส้นเลยว่ะนะครองบอลความเร็วคือไปสุด แทบไม่ต้องอะไรเลยแค่เลี้ยงตรงๆฉีกกองหลังหน่อยแล้วตัดเข้าในมันก็หลุดแล้ว <laughs> คือมันเร็วมาก Nuno Mendes นะฮะแม่แต่เปิดอาจจะยังไม่ได้ลงหัวมากแค่นั้นเอง นะแต่รวมโอเคโดยรวมโอเค นะแบ็กซ้ายที่ดีสุดในโลกณเวลานี้ <laughs> จริงๆในชีวิตจริงนะแต่ในเกมก็อาจจะสู้พวก epic ว่าอะไรอย่างเงี้ยยากหน่อยแต่ถ้าเป็น feature ก็ถือว่าเจ๋มเลยนะ ไม่แย่ไม่แย่นะ Nuno Mendes ก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.